สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่ไม่ชอบคุณ คนที่อิจฉาริษยาคุณ เขาเอาคุณไปแต่งเรื่องนินทาว่าร้าย พูดไม่ดีในเรื่องของคุณอะไรบ้าง คนที่อิจฉาคุณเนี่ยจะเอาตัวคุณน่ะไปนินทาว่าร้ายในเรื่องอะไร คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ ถ้าพลังงาน ถ้าพลังงานของไพ่อะมันไม่ตรง ไม่ตรงกับชีวิตของคุณ ไม่ตรงกับตัวคุณ ก็ให้ปล่อยผ่าน เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะว่าคนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ย เขานินทาคุณว่าอะไรบ้าง เราก็มาเริ่มกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิมีแต่ไพ่ผู้หญิงสวย ผู้หญิงสวย เซ็กซี่ ผู้หญิงที่รักธรรมชาติ ผู้หญิงที่เคร่งศาสนา ธรรมะธรรมโม อะไรเงี้ย แล้วก็มีไพ่เนี่ยนักรบ เอ๋ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ด่าอะไรคุณเลยนะเนี่ยเนี่ยนักรบนักรบ อันเนี้ยเป็น knight อ่ะแปลว่าอัศวิน อันนี้ gladiator gladiator อ่ะพวกนักสู้วัวกระทิงอ่ะมีอะไรเกี่ยวกับคดีความด้วย แล้วก็เรื่องของโรงพยาบาล แล้วก็ชนเผ่าอินเดียนแดง เอ เอว่ามันไพ่ดีอ่ะ อ่ะ มีเชือกจะแขวนคอตาย ทำไมคุณจะฆ่าตัวตายเหรอ อินจัสติก ถูกกล่าวหา ถูกใส่ร้าย อินจัสติกเนี่ย ถูกใส่ร้าย อันเนี้ยคดีความ เอ๋มองว่า คนที่อิจฉาคุณเนี่ย เขาไม่ได้เอาเรื่องไม่ดีของคุณไปพูดนะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วอ่ะ มันเหมือนว่าเขาชื่นชมในความสวยงามของคุณอ่ะ เนี่ยคุณอ่ะมีเห็นไหม leader leader แปลว่าผู้นำ leadership เนี่ย crown มงกุฎ sexy เนี่ย town beauty แล้วก็ dreamer นักฝัน เป็นคนที่สวยงาม สวยงาม มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านอารยธรรมโบราณ ก็อาจจะมีพูดบ้างเรื่องที่คุณน่ะมีคดี เอาเรื่องที่คุณน่ะเคยมีคดีความอ่ะ เนี่ยเรื่องที่คุณเคยมีคดีความอ่ะ มาขยาย แต่เอยังแปลกใจอยู่ว่าเขาคิดว่าคุณเหมือนพยายามจะฆ่าตัวตายใช่ไหม หรือเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเคยเคยถูกใส่ร้ายป้ายสี มีปัญหาชีวิต เคยคิดสั้น บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เขาก็เอาคุณไปพูดประมาณว่า อ๋อ ผู้หญิงคนเนี้ย ใจนักเลงนะ ผู้ชายคนเนี้ยเป็นนักสู้นะเนี่ย เป็นอัศวินเลย เขาบอกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ใจนักเลง กาได้กาเสีย เป็นคนที่มีความมุมานะพยายาม เป็นคนใจนักเลง เป็นคนที่ เป็นคนใจนักเลง เป็นคนใจสู้ คุณเป็นคนธรรมะธรรมโม เป็นคนชอบทำบุญ อันนี้ไพ่ชาวนานะ farmer แล้วก็เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ธรรมะธรรมโม เป็นคนรักสันโดษ ชอบอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ทำไร่ทำนา เขาบอกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ธรรมะธรรมโมนะ เป็นคนรักสันโดษ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร รู้ไหม แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรู้ทางด้าน ยาสมุนไพรที่ดีมากเนี่ย herbalist เนี่ย herbalist แปลว่านักสมุนไพร เขามองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีใจสู้มากเลยนะ เนี่ยใจนักเลงใจสู้ เป็นคนที่ เคร่งครัดศาสนา แล้วก็มีความสวยงาม เป็นคนรักธรรมชาติเนี่ย nature worship เนี่ย เป็นคนที่ ชอบชอบอะไรที่เกี่ยวกับ เนี่ย เป็นคนเขาบอกว่าคุณน่ะ เป็นคนชอบผีเสื้อ เป็นคนชอบดอกไม้ เป็นคนชอบเนี่ย ชอบอะไรที่มันเป็นอ่า natural เนี่ย เป็น natural คุณเป็นคนที่รักต้นไม้ รักดอกไม้ รักธรรมชาติ รักหมูเด้ง รักน้ำตก รักขุนเขา รักธรรมชาติ คุณเป็นคนที่รักธรรมชาติ มีความรู้ทางด้านยาสมุนไพรดีมาก มีความรู้ทางด้านยาสมุนไพร มีความรู้ทางด้านอารยธรรมโบราณ คุณโดนใส่ร้ายจน คุณเคยโดนคนใส่ร้ายจนมีคดี คุณเคยเกือบคิดสั้น คุณเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงอ่ะ เนี่ย เหมือนคุณอ่ะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง แล้วก็คนเข้าถึงยาก คุณเป็นนักสู้ใน คุณอ่ะ เป็นนักสู้ในชีวิตจริง เคยมีคดีความ เคยป่วยหนัก เคยมีคดี เคยป่วยหนัก เป็นคนที่แบบกรุ๊ปลิฟวิ่งอ่ะ คนเข้าถึงยาก เป็นคนที่คนนอกอ่ะ เข้าไม่ถึง เป็นคนรักธรรมชาติ เป็นคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับพวกการ การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงควาย เลี้ยงวัว เป็นคนที่ผ่านเนี่ย เป็นนักสู้ เคยมีคดีนะ เป็นนักสู้ เคยมีคดี เคยป่วยหนัก เป็นพวกกรุ๊ปลิฟวิ่งอ่ะ เป็นคนที่แบบ คนเข้าถึงยากอ่ะ เป็นคนที่แบบ ไม่ใช่ใครจะเข้าถึงคุณง่ายๆ คุณเป็นคนที่แบบมีอะไรบางอย่างที่คนน่ะ เขารู้สึกได้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เข้าถึงค่อนข้างยาก ยากมาก ไม่ใช่ว่าใครจะคุยกับคุณได้ง่ายๆนะ คุณเป็นคนที่แบบเหมือนโลกส่วนตัวสูงอ่ะ คนเข้าถึงยาก เป็นคนรักธรรมชาติ ชอบที่จะอยู่กับธรรมชาติด้วย ก็ไม่รู้ว่ามัน มันจะต้องใช้คำว่านินทาหรือว่าชื่นชมอ่ะ ศัตรูของคุณน่ะ คนที่อิจฉาคุณหรือศัตรูของคุณน่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะ เป็นคนประหยัดนะ เอาละสิ ก็ไม่รู้ว่าศัตรูของคุณเนี่ย เขา เขา เขาอาจจะเป็นคนที่ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณ มากกว่าคนที่รักคุณก็ได้นะ เพราะว่าคนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ย เขาเห็นนะว่าคุณน่ะ เป็นคนใช้เงินประหยัดนะ คุณไม่ได้ฟุ่มเฟือยเลย คุณน่ะมีผีเป็นเพื่อน เป็นคนที่คนดีผีคุ้ม มีผีคุ้มครอง มีเทวดาคุ้มครอง เขาบอกว่าคุณเนี่ยรวยมากเลยเนี่ย เป็นคนที่ประหยัดเงิน เก็บเล็กผสมน้อย คุณน่ะมีผีคุ้มครอง เนี่ยมีผีคุ้มครอง ใบที่สี่ เป็นคนที่มีเทวดาคุ้มครอง ต้องใช้คำว่าเขา เขาเห็นคุณน่ะ ในด้านที่คุณเป็น เป็นคนดีนะ คนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่เห็นความดีในตัวคุณนะ เขาเป็นคนที่เห็นคุณในด้านดีนะ หรือเป็นเพราะว่าคุณไม่มีความชั่วหรือเปล่า ถูกเนี่ย ถูกแทง คุณน่ะ โดน โดนคนกลั่นแกล้ง ถูกคนกลั่นแกล้ง ถูกแทงเลย เนี่ย โอ้โห เนี่ย ถูกโกง เห็นปะ ตาชั่งอ่ะ มันเอียง เพราะมีคนเอานิ้วไปกดเนี่ย เขารู้ว่าคุณน่ะ เคยถูกโกง ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ แพ้คดี เพราะว่าถูกเอาเปรียบ มีคดีความแล้วก็ถูกเอาเปรียบ คุณเป็นคนทำมาหากินเก่ง จับปลาตัวใหญ่ได้ เอาไปทำปลาเทโพ ต้มยำ ต้มยำปลา ปลาเทโพ ฉู่ฉี่ปลา เมื่อก่อนนะเอ๋ก็ไม่รู้นะว่า คนที่กำลังเรียนหนังสือนี่ควรจะกินปลาให้มากเลยนะ เมื่อก่อนก็กินแต่พวกอะไรหมู หมูไก่ หมูไก่ แต่ช่วงหลังๆพอเปลี่ยน เปลี่ยนมาทานปลามากขึ้นเนี่ย มันช่วยเรื่องความจำได้ดีมาก มาก ถึงจะอายุมากแล้ว แต่ถ้าคุณน่ะทานอาหารที่มีประโยชน์นะ ในปลามันจะมีโอเมก้าสามหกเก้าอ่ะเยอะ ซึ่งตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องความจำ แล้วก็ในไข่แดงอ่ะ มันจะมีเลซิทิน ซึ่งช่วยบำรุงสมองได้ดีมาก คนที่ทำงานโดยการใช้สมองเนี่ย ควรทานปลา ทานไข่ เขาบอกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะ เป็นคนทำมาหากินเก่ง มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ดีมาก แล้วก็เคยถูกคนรักทรยศนอกใจ ทำให้หัวใจของคุณน่ะ มันก็เลยมีแบบบาดแผลอันปวดร้าว คุณเป็นคนที่เขียนหนังสือเก่งด้วย เป็นคนเรียนเก่ง มีความเป็นนักเขียนในตัว รู้ไหม ตอนนี้คุณน่ะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ ชีวิตของคุณอ่ะมันหวานอมขมกลืนอ่ะมันมีความสวยงามบนความเจ็บปวดคุณผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ คุณเป็นพวกสายยานพญานาค มีคนอยากจะเอาชนะคุณ มีคนต้องการที่จะเอาชนะคุณ เขารู้นะว่าคุณอ่ะผ่านเรื่องเจ็บปวดมาเยอะ แต่คุณอ่ะเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก เป็น เป็นพวกไอเนี่ยชอบผจญภัยอ่ะล่องแก่งอะไรเงี้ย เป็นพวกที่แบบไม่กลัวตายอ่ะ เป็นคนไม่กลัวตายนะ ชอบกีฬาที่แบบอันตราย พวกปีนเขา ล่องเรือ เรามาดูดีกว่าค่ะว่า คนที่นินทาว่าร้ายคุณคนนี้เขาเป็นใคร แล้วก็มาดูกันนะคะว่ามันเป็นใคร มันเป็นหอยยักษ์ <laughs> มันเป็นนางพญาตัวต่อ มันเป็นผู้ชายที่บ้าๆบอๆ เป็นนักบวช เป็นนาลีขี่ม้าขาว ม้ายูนิคอร์น เป็นลูกผสมระหว่างเพคาซัสกับยูนิคอร์น ม้าเพกาซัสน่ะมันจะมีปีก ส่วนยูนิคอร์นน่ะมันมีเขา ตัวเนี้ยมันเป็นลูกลูกผสม แล้วก็อันนี้เป็นเป็นเป็นอาหอยยักษ์ มีคนว่ายลงไปดูหอย คนที่นินทาคุณน่ะมันมีทั้งคนที่ลุ่มหลงในตัวคุณนะ ลุ่มหลงในตัวคุณมากด้วย แล้วก็มีทั้งคนที่แบบต้องการที่จะกลั่นแกล้งทำร้ายทำลายให้คุณได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจได้รับความเจ็บช้ำและอาโชคร้าย ฉันจะกลั่นแกล้งเธอให้เธอเนี่ยเจ็บที่สุดเท่าที่จะเจ็บได้ โอ้ชัดเลยนี่ อันนี้แม่ม่ายเนี่ยได้เลย อันเนี้ยเป็นผู้หญิงร้ายกาจที่มีอาวุธ นางพญาตัวต่ออาวุธเต็มไปหมดเลย ก้นที่ก้นเนี่ยก็มีอาวุธที่มือก็มีอาวุธที่เท้าก็มีอาวุธ มีผู้หญิงคนหนึ่งเกลียดคุณมาก ผู้หญิงคนนี้ เป็นสาวแก่ มีผู้หญิงอายุมากกว่าคุณคนหนึ่ง โคตรเกลียดคุณเลย มีคนยากคนจนด้วยนะ เนี่ย พวก คนยากคนจน ต้องไปยืมเงินธนาคารมากิน มีคนจน สาวแก่แม่ม่าย เกลียดคุณมาก มีสาวสวย สาวสวยแต่งตัวดี อ่ะ นาลี นาลีขี่ นาลีขี่เพคาซัส เป็นผู้หญิงสวย friend เพื่อน friend เพื่อน คนที่ คนที่เป็นเพื่อนคุณน่ะ เนี่ย มีคนชอบคุณมากเลย เหมือนคุณน่ะเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ คุณทำให้คนเนี่ยลุ่มหลงเข้าไปใน หอยอันใหญ่โตของคุณ หมายความว่าคือคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอ่ะ อันเนี้ยโดนร้องเรียน เป็น เป็นพวกไอ้เนี่ยนะ พระครูบาอาจารย์ พระ ครูบาอาจารย์ คนมีความรู้ ร้องเรียนคุณ คนยากจน ไม่มีตังค์ สาวแก่แม่ม่าย ขี้ฉา คนที่รักคุณ เพื่อนที่ดี คนที่รักคุณ sincere friend เพื่อนที่ดี สาวสวย แต่งตัวเก่ง กลายเป็นว่าคนเหล่านี้เข้าถึงความดีในตัวคุณ คนที่อิจฉาคุณเนี่ยมองเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนจิตใจดี คนที่ยากจนเนี่ยอิจฉาคุณ เพราะว่าเขาอะไม่มีตังค์อะต้องไปกู้หนี้ธนาคาร พวกอาจารย์พวกพระเนี่ยตัวดี ให้ระวัง คนมีความรู้อาจจะไม่ใช่คนที่คุณน่ะควรจะ ไปยุ่งกับมัน เพราะมันก็อาจจะไม่ได้หวังดีอะไรกับคุณ คนที่มีความรู้ คนที่เรียนจบสูง เขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนโง่ด้วยซ้ำ เขาก็เลยใช้วิธีการสกปรก ในการกลั่นแกล้งคุณ นี่คือ chair empty บัลลังก์ บัลลังก์ เนี่ย เก้าอี้หรือบัลลังก์ บัลลังก์ตั่งทอง คุณน่ะ อยู่ในจุดที่สูงนะ มีบัลลังก์ มี อา chair empty มีพระราชบัลลังก์ คุณเป็นคนที่ดุร้าย Lobster คุณเป็นคนที่ มีธุรกิจส่วนตัว เนี่ย มี มีการเงินที่มั่นคง คุณเป็นคนดุร้าย คุณเป็นคนที่มีอำนาจบารมีในตัว Older woman ผู้หญิงที่อายุมากกว่าเนี่ย เจตนาไม่ดีอ่ะคุณ บ่อน้ำ ครอบครัวของคุณเนี่ยจะช่วยให้ความหวังของคุณเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ ครอบครัวของคุณเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ โอ้ ได้มงกุฎอีกแล้วอ่ะเนี่ย โอ้ คุณน่ะจะมีชื่อเสียงโด่งดังและได้รับการยอมรับจากคนจำนวนมาก คร่าวมงกุฎ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ปลาโลมาน่ารัก Financial Coming คุณน่ะจะหาเงินได้จำนวนมาก เหมือนปลาโลมาหาปลาทูน่ากิน คุณจะสามารถหาเงินได้เรื่อยๆ การเงินของคุณจะมีความมั่นคง โอ้ ปลาวาฬด้วยอ่ะ Get worry over nothing คุณน่ะมีความกังวลในอนาคตที่มันกำลังจะมีปัญหาใหญ่เข้ามา ได้โต๊ะด้วย career โต๊ะทำงานนะ career คุณมีภาระต้องรับผิดชอบ ได้สิงโตด้วย time to act คุณน่ะต้องสู้ ต้องสู้ นี่คือช่วงเวลาของการต่อสู้ คุณไม่ใช่แค่ดุนะ คุณ คุณลุย ไม่ใช่แค่ดุ ไม่ใช่แค่ดุ เอาจริงเลย ลัง ลังไข่ คุณจะได้รับข่าวดีจาก คุณจะได้รับข่าวดีนะ จาก อ่า ญาติพี่น้อง จะได้รับข่าวดีจากญาติพี่น้อง จะมีคนอายุน้อยกว่าติดต่อมาเป็นผู้หญิง คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สนุกสนานร่าเริง คุณจะค้นพบความสงบในจิตใจ ความสุขและ ความ ความสุข ความสงบในจิตใจจะมา Victory คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูหมู่มารได้ ศัตรูจะพ่ายแพ้ในบารมีของคุณ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ